ครับ กับสวัสดีช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีงัวแม่ลูกมาแบ่งพี่น้อง เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ บ่หลายยายห้างครับพี่น้องครับเพิ่งไปจูงมาจากขางเฮี้ยนนี่แหละครับซื้องัวพี่น้องเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยง นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ไทยกลางอีสานบ้านเฮาครับลูกสาวลูกผสมบามันอายุสองเดือนบวกสวยๆนี่ครับพี่น้องครับสองเดือนสิเขาสามเดือน นี่ครับเนื้อหนังดีนะครับตัวลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ ซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพง แม่โบดลูกโบดด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ เนื้อหนังดีโครงหางดีครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับราคาขายด้วยครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ ขายให้คิดฮอดคิดถึงเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับให้ลูกหัวปีถ่ายปีหัวเมียนี่ครับ ลูกก้อนกับลูกเมียด้วยครับลูกนี้ลูกเมียอีกครับ ให้ตัวลูกเมียด้วยครับงัวเมียนี่ครับ นี่มันชัดๆครับพี่น้องครับ กินยาดีครับ ขนาดแรงๆก็ยังเล็มอยู่นี่ครับพี่น้องครับ เมืองเอาครับ ดีบ่ดีเมืองเอาครับพี่น้องครับนี่ครับเห็นกันชัดๆครับ ตัวลูกสาวเพิ่นก็ถือว่าเช่น้ำลึงดีครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับ มากิลีกับจองโทรมา บ่มักกะบอกผ่านบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี่ครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ก็ สูงกว่านี้เมตรสามสิบบวกลบสองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ปลูกรามได้กินยาดีครับพี่น้องครับ มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง ผู้ใดทุนหน่อยๆก็พ่อต่อยอดอยู่ครับเพราะว่าอนาคตลูกสาวเพิ่นก็สิ ดีอยู่หรอครับพี่น้องครับเพราะว่า นี่ครับ น้ำลึงดีเชียงขาใหญ่ครับขนาดเสื่องโตได้เลยครับพี่น้องครับเสื่องโต เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ หนังหนาดีครับตัวลูกสาวเพิ่นหนังหนาดี อะไรไปหาแม่เพิ่นกัน เดี๋ยวแม่เราสิห้องอีก ไปลูกไป เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับบ่มีมงเมียนครับอยู่นี่ครับ ใครคิดฮอดคิดถึงเลยครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง พอคอมเมนต์มาทาง YouTube ผมกะบ่ค่อยได้เข้าไปตอบอันไหน โดนๆผมยังได้เข้าไปตอบด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับไปไปหาแมวไปหาแมวไปลูกไป งัวหน่อยเหรียญน้ำข้นครับพี่น้องครับ แต่ของเก่าเราลูกหลานไหลกันเหรียญน้ำข้นครับพี่น้องครับครับฝากไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปฝากเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ